ใส่กะละมังกะละมังละ10 บาทเท่านั้นเองอร่อยจริงๆรสชาติกลมกล่อม โอ้โห สุดที่จะบรรยาย ไรบ้างไม่เคยกินข้าวโพดคั่วแต่ข้าวโพดคั่วนี่ไม่สีเหลืองแต่เป็นสีขาวอร่อยนะถึงจะเป็นสีขาวก็จริงอยู่ รู้ได้ยังไง กินแล้วอร่อย ชิมแล้วอร่อย จึงมาบอกไง เนี่ยใส่ชามไว้ชามสะอาดสะอาดข้าวโพดก็สะอาดสะอาดอร่อยจริงๆผมชิมแล้ว เชื่อผมสิอร่อยเนี่ย ไหมสดสดใหม่ๆเลย ไม่ได้เห็นเขาคั่วหรอกอยู่ในถุงแต่ดูแล้วก็ใหม่ ก็ซื้อมาชิมดู ดูแล้วอ่ะ ไม่น่าจะอร่อยนะเนี่ย แต่ว่าอร่อย ซื้อมา2 ถุง นะกินทานไปแล้ว1 ถุง ก็เพราะอร่อยไงนึกขึ้นมาได้ ทำคลิปให้ FC ดูดีกว่า ก็เหลืออยู่อีก1 ถุงก็ใส่ชามกะละมัง พอดีพอดี <laughs> แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ดูเนี่ย คิดถึง FC มากๆเลย มา พบอะไรดีๆก็มาฝาก อร่อยจริงๆเชื่อที่ผมชิมแล้ว สุดยอด สวัสดีครับ FC ทุกๆท่านทั่วประเทศไทยและทั่วโลก วันนี้ นำ FC มาดูข้าวโพดคั่วที่ผมซื้อมาจากต่างจังหวัด เห็นแต่ข้าวโพดคั่วที่เป็นสีเหลือง แต่ตอนนี้เห็นข้าวโพดคั่วที่เป็นสีขาวดอกเล็ก <laughs> คล้ายๆดอกมะลิ มีอยู่ 2,000 เมล็ดข้าวโพดคั่ว เมล็ดข้าวโพดคั่วที่คั่วแล้ว เป็นเม็ดกลมๆใหญ่ๆกับอีกชนิดหนึ่ง เมล็ดข้าวโพดคั่วที่คั่วแล้วแตกบานเป็นดอกมะลิ <laughs> รสชาติต่างกันแต่แบบดอกมะลินี้กรอบ อร่อยเช่นกัน แต่แบบที่กลมๆใหญ่ๆก็อร่อยดีเหมือนกัน อร่อยคนละแบบอ่ะ เถียงไม่ได้ สวัสดีครับ FC ทุกๆท่านทั่วประเทศไทยและทั่วโลก นี่คือช่องชูคุณนำบุญรักอุปถัมภ์ รายการกล้องวงจรเปิด เปิดกันให้เห็นชัดๆเลย ดำเนินรายการโดยคนตื่นธรรมทอทหารสละอำทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำแต่ที่ดีๆ แปลกแต่ดี ทำ ถ้าดีแล้วทำ ใช่ ใครๆก็อยากทำดี แต่บางท่านทำดีไม่ได้ ก็หันมาทำดีแล้วจะดี โอ้ เน้นดีนี่แหละ อร่อยนะครับเนี่ย เห็นที่ไหนซื้อเลย ถุงละ10 บาทแค่นั้นเองไม่แพง ข้าวโพดคั่วเนี่ย ราคายังคงเส้นคงวาอยู่นะ ไม่แพงอะไรมากมาย เป็นของโบราณโบราณ ยุคไหนยุคไหนคั่วแล้วก็เป็นข้าวโพดคั่ว ยุคไหนยุคไหนคั่วก็เป็นข้าวโพดคั่ว แปลกแต่ดี เข้าท่าเข้าท่า ผมซื้อกินบ่อย ซื้อกินบ่อยจริงๆเลย เพราะว่า ชอบ แม่เคยซื้อให้กินตั้งแต่เด็กๆพ่อเคยซื้อให้ทานตั้งแต่เด็กๆกินจนติดเป็นนิสัย อร่อยจริงๆ